สวัสดีครับ พี่น้องแฟนเพจโภชนาการบำบัดทุกท่าน สำหรับคลิปนี้ผมได้นำเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเมล็ดแฟก มาบอกเล่าถึงสรรพคุณอันสุดยอดของเขาว่ามันสุดยอดอย่างไรบ้างครับ เมล็ดแฟก เป็นพืชที่มีกรดไขมันอัลฟาไลโนเลอิก ซึ่งเป็นกรดไขมันโอเมก้า 3 ที่ส่วนใหญ่มักพบได้ในพืช เมล็ดแฟก หรือเมล็ดจากต้นลินิน มีชื่อทางวิทยาศาสตร์ว่า Linum usitatissimum L เป็นเมล็ดพืชที่ถูกนำมาใช้ตั้งแต่สมัยโบราณ โดยมีการค้นพบว่า เจ้าเมล็ดพืชชนิดนี้ มีมาตั้งแต่สมัยกรุงบาบิโลน เมื่อ 3,000 ปีก่อนคริสตกาล และในศตวรรษที่ 8 ก็มีความเชื่อว่า เมล็ดแฟก นั้นมีประโยชน์ต่อสุขภาพ จึงเป็นที่นิยมปลูกเพื่อนำมาบริโภคอย่างแพร่หลาย นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา สารสกัดจากเมล็ดแฟกช่วยอะไรบ้างครับ สารสกัดจากเมล็ดแฟกหรือเมล็ดลินิน ช่วยลดคอเลสเตอรอล ช่วยป้องกันการเกิดโรคหัวใจ ช่วยบำรุงตับ ช่วยต้านมะเร็งบางชนิด ช่วยกระตุ้นระบบขับถ่าย บำรุงเล็บและเส้นผม ป้องกันโรควัยทองของผู้หญิง ช่วยปรับสมดุลฮอร์โมน บำบัดอาการวัยทองของผู้หญิง ป้องกันภาวะมีบุตรยาก ต้านการเกิดมะเร็งต่อมลูกหมาก ในผู้ชาย อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระมากมาย เมื่อท่านทราบแล้วครับว่า สารสกัดจากเมล็ดแฟกมันมีดีที่สุดยอดขนาดนี้ ท่านต้องรีบไปหามารับประทานได้แล้วครับ หรือตามบริษัทต่างๆ เขาก็มีการสกัดเป็นรูปแบบแคปซูลจำหน่ายเป็นรูปแบบอาหารเสริมก็มีเยอะแยะมากมาย ท่านต้องรีบไปหามาไว้รับประทานได้แล้วครับ หรือจะติดต่อ inbox มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมกับกระผม อาจารย์สังคมผลชมได้โดยตรงที่เบอร์ 081-376-6437 ได้ตลอดเวลา สำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม หรือกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอฝากไว้เพียงแค่เท่านี้ครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ